แฟนคลับจับผิดกองทัพพีคกับนางเอกคู่จิ้นอาการออกมีเช็คกระโปรงด้วย ชักจะยังไงยังไงแล้วสำหรับคู่ของกองทัพพีคและมิ้นท์รัญชน์รวี พระนางดวงใจเทวพรหมตอนดุจอัปสรหลังมีคลิปโมเมนต์ทำแฟนๆและ shipper เรือแล่นกันเกลื่อน TikTok เห็นช่วงหนึ่งในการแจกลายเซ็นปฏิทินช่อง 3 ที่ทั้งคู่นั่งข้างๆกัน มีตอนที่ต้องไปยืนส่งปฏิทินให้แฟนๆที่ต่อรอคิว รอรับด้านล่างบนเวที แต่สาวมิ้นท์นั้นสวมกระโปรงผ่าหน้าค่อนข้างสูง งานนี้แฟนๆ shipper เลยได้เห็นพีคหน้าตึง คอยเอามือจับกระโปรง บังกระโปรงไว้ให้มิ้นวุ่น ออกอาการชัดว่าทั้งห่วงทั้งห่วงเลยล่ะค่ะ งานนี้ชาวเน็ตบอกว่าดูอากับกิริยาแล้วได้กลิ่นแปลกๆ มีความ feel แฟนสุดๆ แฟนแหละเชื่อสิ และชัดเจนเป็นต้น